เรียนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และก็ หัวหน้าพรรคก้าวไทยหรือสมาชิกพรรคทุกท่านนะครับ ตามที่ผมได้ติดตามคุณพิธาทางโซเชียลมีเดียมาระยะหนึ่ง ชีวิตผมนี่หายใจมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ปีเศษ มีทัศนะและจินตนาการเห็นว่า แนวคิดของพรรคท่านเนี่ย เป็น เป็นสิ่งที่ก้าวไกลมาก และก็ก้าวหน้าจริงๆและยังเป็นการพัฒนาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ World Economic Forum หรือสภาเศรษฐกิจโลก เหมาะกับชีวิตวิถีใหม่ของพลโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จริงๆครับ คือหนึ่ง ทำให้เกิดความมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สอง เป็นการพัฒนาที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลทำงาน สาม เป็นการพัฒนาและลงทุนในตัวเอง ธรรมชาติและทรัพยากรมนุษย์ สี่ เป็นการพัฒนาประเทศทั้งรูปแบบยุคใหม่ไปพร้อมๆกันคือทั้ง Innovation และ Disruption ห้า เป็นการพัฒนาที่เตรียมพร้อมกับการแก้ปัญหาโลกทุกๆปัญหาอาทิ วิกฤตสภาพดินฟ้าอากาศ วิกฤตผู้สูงวัย วิกฤตหนี้ล้ม และวิกฤตพลังงาน เป็นแนวคิดแก้ปัญหา รวยกระจุก จนกระจาย ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมีช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยเนี่ยมากที่สุด และยุคนี้เพิ่มมากกว่า ยี่สิบ เท่าด้วย ขอนำเสนอแนวคิดหรือนโยบายเปลี่ยนรวยกระจุกเป็นรวยกระจาย ที่ประชาชนมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืน แต่พรรคคุณต้องพร้อมที่จะสู้กับนายทุน หมายเหตุ สำหรับบางท่านต้องปรับตัวและปรับความคิดเป็นวิถี เป็นชีวิตวิถีใหม่ตามแนวคิดของชาญดาวินและอันวินทับเลอร์เสียก่อน จึงจะสามารถมองเห็นแนวคิดนี้ได้ นี่คือแนวคิดของชาญดาวิน ไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งหรือฉลาดที่สุดที่จะอยู่รอด แต่คือผู้ที่รู้จักปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุด และธรรมชาติจะคัดสรรผู้อยู่รอดสำหรับสังคมยุคพัฒนาแล้ว อันวินทับเลอร์บอกว่าผู้ที่ไร้การศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ไม่ใช่คนที่อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ แต่คือคนที่ไม่ยอมเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ปรับความคิดและไม่ละทิ้งความรู้และสิ่งเดิมๆ นี่เรามาดู วิธีการนี้แนวคิดนี้ก็คือการนำเงินสี่ล้านล้านบาทที่เป็นรายจ่ายถาวรของชีวิตประจำวันของคนไทยเนี่ยมาบริหารจัดการสมัยให้เป็นรายได้ที่ถาวรแก่ประชาชน นี่ครับ จำนวนเงินสี่ล้านล้านอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ผู้ผลิต กับ นายทุนตระกูลใหญ่ๆไม่กี่ตระกูลนะครับ ผู้ผลิตมีใครบ้าง หน้าที่นี้ก็จะ นำมาเสนอให้เห็นเฉพาะของต่างประเทศของต่างชาติเท่านั้น สิบสินค้าอุปโภคยักษ์ใหญ่ ก็ได้แก่ Nestle พี แอนด์ จี Pepsi Uni Univer อ่า Uni Unilever นะครับ เจ บี เอส Coca-Cola เอ บี Binwave ไทสัน โมนิลิส และโอริออน เหล่านี้คือยักษ์ใหญ่ระดับโลก ซึ่งจะผ่านเงินเหล่านี้เงินสี่ล้านล้านเนี่ยก็จะจะผ่านมาตามท่อค้าส่งค้าปลีก และก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ประโยชน์กับ เจ้าของห้างใหญ่ๆเช่น ซี พี ก็คือแมคโครโลตัสเซเว่น และอื่นๆผ่านมาที่เซ็นทรัลก็ตระกูลเจราธิวัฒน์ผ่านมาที่เดอะมอลล์ก็ตระกูลอัมพุทธ บุคคลเหล่านี้คือคนรวยที่ครอบครองเงินสี่ล้านล้าน ส่วนที่จะเล็ดลอด ออกมานอกท่อนิดๆหน่อยๆให้กับประชาชนผ่านร้านค้าปลีกร้านค้าย่อยนั้นนิดๆหน่อยๆนะครับ แนวคิดนี้ใครจะได้อะไรก็ประมาณการรายได้นะครับที่รัฐบาลและประชาชนจะได้ร่วมกันเนี่ย ก็ปีแรกรัฐอาจจะเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ประกอบการห้าสิบสี่ล้านล้านคนซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุเกินสิบหกปีเนี่ยอาจจะคนละห้าร้อยบาทก็จะได้ค่าธรรมเนียมลงทะเบียนตรงนี้มา สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท อ่าแล้วก็มาดูระบบการตลาดนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคนั้นมันจะผ่านค้ามันจะผ่านมาจากผู้ผลิต ค่าส่งแล้วก็ค้าปลีกแล้วก็มาถึงเราผู้บริโภค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผู้บริโภคต้องจ่ายนั้นอยู่ตรงไหนก็อยู่ที่ผู้ผลิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าส่ง สามสิบ ค่าปลีก สามสิบ รวมแล้วนะครับรวมแล้วเนี่ย รายได้ รายได้ถาวรที่นายทุนได้กันอยู่เนี่ยก็คือค่าส่งค่าปลีก ก็อยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทเพราะรวมแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ทุกทุกปี ถ้าเป็นเช่นนี้นะครับถ้าทำอย่างนี้ถ้าตามแนวคิดนี้เนี่ยทุกๆปี รัฐก็จะเก็บภาษีรายได้นิติบุคคลเนี่ยก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มา เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านบาท ดังนั้นในปีแรกรัฐบาลจะได้ก็ทั้งหมดเนี่ยประมาณเนี่ยทั้งรวมค่าลงทะเบียนด้วยก็ประมาณเจ็ดละ ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แล้วก็ปีต่อๆไปรัฐก็จะได้ ค่าภาษีนิติบุคคล ก็เจ็ดแสนสองหมื่น เจ็ดแสนสองหมื่นล้านบาทนี่โดยประมาณนะครับและรายได้แบบนี้ รัฐบาลชุดต่อๆไปไม่ว่าใครจะเข้ามาบริหารประเทศก็จะได้รายได้ประจำทุกๆปีได้ตลอดไปแบบมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนเพราะนี่คือการลงทุนในตนเองลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ในธรรมชาติแล้วก็เป็นการเปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวันที่เป็นรายจ่ายถาวรของประชาชนให้เป็นรายได้ถาวร ตาม วิสัยทัศน์ของ World Economic Forum มาดูภาพชัดๆนะครับนี่ท่อใหญ่ที่เงินสี่ล้านล้านบาทผ่านมาในแต่ละปี ส่วนใหญ่ก็จะมาตกอยู่ที่ ซี พี อ่าก็ผ่านร้านค้าใหญ่ๆของ ซี พี อย่างที่กล่าวมาตอนต้นแมคโครโลตัสบิ๊กซีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ผ่านมาที่เซ็นทรัลเดอะมอลล์ แต่ถ้ารัฐบาลเปิดแนวคิดนี้ เป็นการเปิดท่อใหม่ท่อใหญ่ให้กับประชาชนได้สู้กับนายทุนบ้าง ก็โดย รัฐบาลสร้างแอปขึ้นมา อ่าแล้วก็ให้ประชาชนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยหรือไม่ทำงานหรือไม่ไม่ถึงวัยทำงานก็ได้เข้าไปทำการค้าขายผ่านเว็บอ่าผ่านแอปก็เหมือนกับเราไปค้าขายกับ Lazada หรือ Shopee แต่สถานการณ์ที่เราในฐานะที่เราเข้าไปทำการค้าขายตรงนี้เรา เป็นเสมือนอ่าเราเป็นประหนึ่งเสมือนเป็นเจ้าของแอป เพราะรายได้เนี่ยมันเป็นรายได้แบบเจ้าของห้าง อ่า นี่คือรายได้เข้ารัฐที่ยั่งยืนมั่งคั่งมั่นคงและถาวรปีละประมาณปีละเจ็ด เจ็ดแสนสองหมื่นล้านบาท ที่รัฐบาลจะได้รับทุกปีเพียงรัฐบาลสร้างแอปเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าไป ขายสินค้าในระบบออนไลน์ เงิน สองจุดสี่ ล้านล้านบาทตกอยู่กับประชาชน เพียงแค่รัฐบาลสร้างแอปเท่านั้นเองนะครับ ประชาชนเนี่ยสามารถสร้างรายได้แบบไม่มีขีดจำกัดได้ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาต ยกงานแบบนี้จะมาจาก แอมเวย์ที่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆสามสิบกว่าปีในเมืองไทย แอมเวย์เนี่ยเขามีมูลค่าการตลาดแต่ละปีนะครับแค่ สองหมื่น ล้านเท่านั้นเองแค่ สองหมื่น ล้านบาทเท่านั้นเอง ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่าการตลาดสี่ล้านล้านบาท นะครับ ผมอยากให้ดูความสำเร็จนะของคนประเภทนี้ของคนชาวแอมเวย์เนี่ยในปีหกสามปีเดียวนะครับ คนที่มีรายได้เดือนหนึ่งตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง สามหมื่น นะครับก็เป็นหมื่นๆคนนะครับ แล้วก็คนที่มีรายได้เดือนละห้า เดือนละห้าหมื่นนะครับจนถึงเอ่อเจ็ดแปดจนถึงหนึ่งแสนเนี่ยนะครับตั้งแต่ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนเนี่ย ในปีหกสามเนี่ยก็ประมาณ สองพัน กว่าคน แล้วก็ประชาชนคนที่ได้รายได้เดือนละหนึ่งล้านนะครับหนึ่ง หนึ่งแสนหกหลักจนถึงเจ็ดหลักเนี่ย ปีหกสามเนี่ยไม่ตั้งสี่สิบเกือบห้าสิบคน นี่คือแนวคิดแบบที่ผมเสนอ แต่ผมไม่ดูตัวอย่างจากคนแอมเวย์ ซึ่งมีมูลค่าการตลาดเพียงจิ๊บจ้อย นะครับ น้อยกว่ามูลค่าการตลาดของ สินค้าอุปโภคบริโภคของคนไทยเนี่ย น้อยกว่าตั้งสองร้อยล้านเท่านะครับ เขามีรายได้กันขนาดนี้อ่า นี่คือของสดๆเดือนเมษาหกหก ผู้มีรายได้จากแอมเวย์นะครับเดือนละหมื่นจนถึงสี่หมื่นเนี่ย ก็นับเป็นหมื่นหมื่นคน อ่าหนึ่งปีก็นับเป็นแสนแสนคนนะครับ นี่แค่เดือนเมษานะครับ อ่า แล้วก็ผู้ที่มีรายได้เดือนละห้าหมื่นจนถึงหนึ่งแสน ในเดือนเมษานี่ร้อยหกสิบเก้าคน ถ้าหนึ่งปีครับสองพันกว่าคน และรายได้ของคนที่ได้เดือนละหนึ่งแสนจนถึงสามแสนนะครับ เดือนเมษาหกหกเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบแปดคน นะครับเออสิบสี่คนโทษสิบสี่คน ถ้าหนึ่งปีก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดคน นี่คือจิ๊บจิ๊บจอยจอยนะครับจากแอมเวย์นะครับที่ผู้คนมักจะเมินมักจะเมินเพราะสถานการณ์มันยังมาไม่ถึงแอมเวย์มันมาก่อนกาลเวลา อ่านี่แนวคิดนี้ที่เสนอเนี่ยก็ให้ทำแนวนี้นะครับ ให้ทำแนวทำแนวคิดของแอมเวย์เนี่ย จะทำแบบไหนก็ได้ไม่เหมือนหรอกเพราะเหมือนก็ไม่ได้ก็จดลิขสิทธิ์อ่า แล้วให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาทำการค้าแบบเนี้ยนะครับคล้ายๆแอมเวย์นี่แหละ อ่า ดูเลยครับขนาดว่ามูลค่าของแอมเวย์แค่เดือนละสองหมื่นล้านแค่แค่ปีละสองหมื่นล้านนะ เขาได้ขนาดนี้ และถ้ามูลค่า ปีละสี่ล้านล้านของคนไทยล่ะคนไทยจะได้เท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่ชวนคิดนะครับ